สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับโอ้ยวันนี้มามีอะไรเนาะหน้าบ้านลุงพลนะครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ
ครับ
<laughs> นี่อย่างเนาะนี่
ครับผมก๋วยเตี๋ยวคนสีเลี้ยงกันหกโมงแรงวันเกิดพี่เอ็มเดอร์ครับ
อ๋อวันเกิดเอ็มเด้เนาะโอ้ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะครับผม
ครับผม
อือหือนี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวใหญ่มากเลยค่ะ
จัดชุดใหญ่แล้วนะครับเอ็มเดอร์นะครับผม
เลี้ยงตอนเย็นใช่ไหมจ๊ะ
ครับผมใช่ครับ
โอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะมาต้มต้มน้ำไหม
อ่า
ต้มน้ำรอนะคะ
คือ มาแต่ใสครับเนี่ย
กกตูมครับ กตูมครับ
โอ้ไอที่ไอที่ร้านนั่นนะบ่
ครับผม
เออ
ดีดี Channel ครับผม
ดีเด Channel
บ่ร้านที่เขาไปกินมื้อนั่นไหม
บอบอครับ
โอ้เจ้าก็มาวานบ่แม่นเด้อ
คนละมอง
คนละร้าน
มา
บ่
เบิ่งในหม้อยังไม่ใหม่อยู่น่ะยังบ่ได้แกะหักกล่อง
โอ้ อีหยังก็เอาไว้อีหยังก็ร้านยังก็
ดีดี Channel ครับผม
ดีเด Channel
โอเค
ครับผม
หัวมาหายพุ่นเด้หมอเรา
ใหม่เลยนะครับยกชุดเลยนะครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ
โอ้หนักมากค่ะลุงมน นี่หนักมาก
โอ
โอ้โห
้
ก๋วยเตี๋ยวครับผม
ไม่มีอะไรในหม้อ
นี่ครับเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวของ
หม้อใหญ่มาก
ช่องดีดี Channel ครับผม
ของอ่า
อ่าวันเกิดพี่เอ็มเดอร์ครับ
ของ วันเกิดของเอ็มเดอร์นะครับผม
ครับผม เดี๋ยวตอนหกโมงเย็นจะ
เป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวอ่าหมูแดงครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือหมูแดงซาเล้ง
อือหือ
เตี๋ยวเรือหมูแดงนะ
ป๊อกป๊อกครับผม
อือหือ
คะ
ครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดง
โอ้ของใหม่หมดนะคะ
นะครับผม
ตั้งแต่แก๊สเป็นต้นไปจ้ะ
อ่า
ครับผม
เจ้าเป็นพ่อครัว
ครับ
โอเค น่าจะอร่อย
ถ้าลุงมนเป็นพ่อครัวคงสิบ่ได้กิน
อร่อยอยู่แล้วอร่อย
อืมร่องยักษ์เขียวบางนะ
ครับ
หน้าตาอย่างนี้จะให้เป็น
เพราะว่าถ้าลุงมนเป็น
ผม
พ่อครัวได้
พ่อครัวน่าจะไม่
ทำก๋วยเตี๋ยวไก่อร่อย
ไง
ได้กิน
นะ
ตอนนี้ต้องเป็นนายแบบถ้าแม่ผู้ใหญ่เป็น
นี่นะครับ
ไม่
ล่ะลุงมนจะกินไหม
ลุงมนต้องเป็น
คนเก็บเงินกู้
ถ้าแม่ผู้ใหญ่น่ะเป็นจะได้กินมีแต่ลุงมนน่ะบ่แน่บ่แน่ใจเลยว่าสิได้กิน
เลี้ยงงานวันเกิดของเอ็มเดอร์นะครับเย็นนี้นะครับหกโมงเย็นนะครับผมจัดชุดใหญ่เลยนะครับ
ครับผม
โอ้
ไปค้างหม้อไม่เราก็ลืมบอก
ครับผมตอนช่วงเย็นครับผม ครับ
นี่นะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ของเอ็มเดอร์นะครับจัดงานวันเกิดนะครับผม จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับแล้วก็มีลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่ไว้ให้เอ็มเดอร์อยู่ชุดหนึ่งนะครับผม อ่ามี FC นะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้ให้เอ็มเดอร์อยู่ชุดหนึ่งนะครับกับลุงนี่นะครับผม
หม้อหนามากนะคะ ใหม่เลยใหม่หมดเลยนะเนี่ย ใหม่หมดเลยค่ะ
ครับผม
ของใหม่หมดเลยนะครับ
ว่าจะเปิดร้านครับผม เปิดร้านแต่ว่า
เปิดเพิ่งเปิดร้านมาก็
ร้านยังทำไม่เสร็จ ครับผม
รถจากไหนเนาะมานี่เนาะครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับผม
โอเคนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็คือ มาทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนะครับงานวันเกิดของเอ็มเดอร์นะ
ซูมครับผม
แล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับฝากลอตเตอรี่มาให้เอ็มเดอร์นะครับชุดสี่ใบนะครับชุดหนึ่งนะครับผม เป็นของขวัญวันเกิดด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ